โอเคนะ นี่คือการแก้เวลาที่เน็ตมันเป็นอย่างเงี้ยนะ เน็ตมันขึ้นอย่างเงี้ย นี่ถ่ายในมือถือเพราะว่าขี้เกียจ นะ แล้วก็คอมมันกากใช้อัดหน้าจอไม่ได้ กดเข้าไปนะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เรากดเนี่ย Open Network and Sharing Center อ่ะ เดี๋ยวกล้องมันเป็นอะไรวะ แล้วเราก็มาเนี่ย มันจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะ แล้วเราเข้ามาอยู่ตรงแถบซ้ายๆตรงเนี้ย มันจะเห็นตรงนี้ใช่ไหม Change Change Adapter Setting กดเข้าไป ปึ้ม นี่มันจะมีอยู่ให้เลือกสองอันนี้ เออกล้องโฟกัสดิ เรามาตรงนี้ ดับเบิลคลิก เปี้ยง มันจะขึ้นอย่างนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว ได้แล้ว ทีนี้มันก็จะเชื่อม wifi ที่ เราก็สามารถเข้ามาได้ เชื่อม wifi ได้นะ ตามที่เราต้องการถ้าเรามีรหัสนะ โอเค แค่นี้แหละ จริงๆ เหตุผลที่ทำคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากคือ ไปหาใน YouTube อะของคนไทยอะคือผมไปเจอประสบปัญหาแบบนี้มาเว้ย ผมไปเจอไอ้แบบเมื่อกี้ที่คือมันเชื่อม wifi ไม่ได้เพราะผมไปเผลอปิดนะ เพราะว่า แล้วทีนี้ผมก็เลยไปหาใน YouTube ดู เออ มันจะมีอันไหนช่วยแก้บ้าง เราก็พิมพ์ไปวิธีแก้ วิธีเปิด wifi เอ่อ เครื่องคอมพิวเตอร์ Windows เจ็ด ก็ไม่เจอหาคนไทยไม่เคยเจอเลย เจอคนนึงมันพูดยาวเหยียด สิบสอง นาที กลับไปแค่เปิดแค่เนี้ย ผมก็เลยเลื่อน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 ไปเรื่อยๆ เจอของฝรั่งนะผม มันเป็นรู้สึกจะเป็นเสียงสังเคราะห์นะ ไม่ได้พูดเอง ก็เขาก็สอนมาเนี่ย คลิป ห้าสิบ กว่าวินาทีอะ ได้แล้ว เปิดได้แล้ว แล้วกูไปเสียเวลาดูของคนไทยทำไมวะ